ของกูว่าอยู่ทีมแรกไอ้เหี้ยแต่เป็นฮารุกะดำดินไอ้เหี้ย
เออใช่ดำดินอยู่เหมือนน่าจะน่าจะมอดเดียวกัน
เลย เหมือนกูอยู่
รูปที่กูส่งไปแม่งกำลัง
เนปจูนนี่
นั่นน่ะโดนวิทย์เต็มเต็มเลยกู
ดำดิน
อ้าวเกมดับ
บิดเตียง
อ้าวเกมดับ
อ้าว
อ้าว
อ้าวไม่ไม่ได้เรือ
อ่า เอาอีกแล้วกู
มด
จะทำไงทีนี้
มดทำลิต
รอกูแป๊บ
รอแป๊บนึง
เข้ามาได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าไปได้
เข้าได้ ไอ้เหี้ยต้นหอม
โอเค
เอาเหี้ยแคลิฟอร์เนียไอ้เหี้ยชิโรโกะแคลิฟอร์เนีย
นะต้นหอม
เกมเก่าก็อย่างเนี้ย
ไม่มึงลงมดเยอะเกินรันไม่ทันโอ้ย
จริงกูเชื่อ
โอ้ย
อย่าเพิ่งออกไปไหนเรากูแป๊บ
เสียใกล้จบแล้วโอ้ยมึงอย่าตีกูไอ้แส
เรากูก่อน
เลื่อนรถเนี่ย
เลือดลดมัน normal ไหมระดับ
เลือดรถ
normal มันจะระดับ
ไม่ได้
อ้าว
easy อะ
เอาอี
ไม่ลด
ถ้า easy อะเลือดเลือดไม่ลด
อือไม่ลด ไม่ลด
อย่ามาตีกู
ไม่ลด อือ
มึงเห็นในมือกูเปล่า
เลื่อนไม่ลดนี่ อือ
เชี่ยเฮ้ยมันปรับใหม่แล้วมันปาระเบิดไม่ได้แล้วโอ้ยพ่อตีกูอยู่ได้เลยโอ้
อ๋ออ๋อแตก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  อ๋ออ๋ออ๋อค้างค้างค้างอืม
รีบมาเขาตีออฟจะตายเหี้ยกลัวพลั่วไล่ตีมันอยู่
เปิดใจเย็นกำลังเข้าไป แป๊บนึง
เนปจูนถึงพลั่วไล่ตีธนาลูอยู่ตอนนี้
ไม่กากำลังไม่กากำลังกินยำโลอยู่รอกูแป๊บนึง
ปากกั้ว ปากกั้วปากกั้วปากกั้ว
อือ
ปากกั้ว
อือ อือ
นี่มันครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย
อือ
ปากกั้ว
อือ
เที่ยไมโฟนอ้าว
ปากกั้ว
เฮีย
โทรศัพท์
โอ้โห
เฮีย
ปากกั้วกูเล่น
เฮียแม่งปากกลัวกู
กูกูเด็กเคาน์เตอร์เว้ย
ปากกล้วย
ปากกั้วปากกั้ว
ปากกล้วย
ปากกั้ว
มาแล้วโอเคกลับมาเป็นตัวเดิม
ตี
โอ้ย
หรือเปล่าไม่ใช่วะเอาโปกกูมา
ตี ตี เออวะไอ้เรือแม่งเป็นตัวอื่นนะ
ไม่แน่ก็เป็นฮาโนฮานาโกะเปล่าวะน่าจะใช่ ไป
เฮีย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูเอาอะไรไปเล่นนะ
ไปห้องห้องรับแบบต้องมีปืน
อ่า เออลำไหมอะลำลำลำ
ลำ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 มาแต่กูเห็นมึงแม่งฮิวปกติเอาอะไรดีวะสกา
ไม่มีว่ะ โอ้
โน่
เดี๋ยวจะจบแล้วตรงนี้มาโอ้โหตรงนี้ไอ้เหี้ยเติมน้ำมันใช่ไหม
ใจแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูก่อนว่า <laughs> ถ่ายรูปไปดูก่อน
ถ่ายรูปแล้ววะ
อ๋อบิวบิวมันเดี้ยงไปแล้วเนี่ยว่ะ
เออมันเดี้ยงไปแล้ว
แล้วในภาพแก๊งนี่คืออะไรวะเนี่ย
แก๊งแก๊งเซตแรก
แก๊งเก่าแก๊งแรก
แก๊งภาคแรกเออเราเป็นแก๊งสองที่รอดมา
อ๋อไหนดูดิก่อนเอาเป็นเห็นเป็นอะไรวะ แล้วมึงดูสิ่งที่กูเห็นเนี่ย เป็นแก๊งเด็กในเนปจูนของกู
ไหนวะ โอ
ของกูไม่ต้องห่วงกูได้เหมือนไอออฟ
้ ไม่ของครูบิดิเคต
เอ้ยเอ้ย แล้วยังมีดีเขตที่อยู่คือควาย
โอ้โหแก๊งอะไรวะนั่นน่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาง่ายนะ เออสามหนอชิบิส่วนอีกคนอะดิเคต
เออไม่รู้อะ ลงรีบไป
เนี่ยเดี๋ยวเราไป
ทำไมเขายืนเก๊กหล่อกันจังวะ
เราเราไปเจอบิวเดี๋ยว ศพบิวอยู่ข้างล่าง
น่าเวลาแล้วเรียกน้ำมันเพียบเลย <laughs> เฮ้โค้ดมานี่
ได้เวลา ได้เวลาส่งน้ำมัน
แม่งเอาโกกกูไปแล้ว มึงก็ให้
มันมันจะตามกูนะไอ้เหี้ย
มันตามไม่เสีย
เออ
ไอฮีไอฮี
โอ้แฟนคลับรอเพียบเลย
ไอ้เหี้ยพี่ซีด
ไอฮี
ว้ายพี่ซีลงมาจากไหนเนี่ย
หุ้ยหุ้ยหุ้ยเฮ้ยของกูสติกเกอร์กู
คิดไปเองนะ ไปหาน้ำมันไปหาน้ำมัน
มาดูศพก่อนบิวเนี่ยศพบิวไอ้เหี้ยกับ
ว้าย
เอ็ม ซี
ไหนวะ
เนี่ยศพบิวอยู่นี่
เฮล
ไหนวะ
เฮล
อ๋อเดี๋ยวช่วยเรือก่อนนะ
นั่นน่ะน้ำมันอ่ะในแมปอะมันขึ้นอยู่
มันขึ้นจุดเดียว แยกก็แยกแยกอันตรายแต่กูจะแยก
โอเค
เราจะใช้มุกกองกองไว้ที่เดิมหรือกองไว้ที่เดียวไหมหรือยังไง
กองกองที่เดียวก็ได้
กองห่างๆหน่อยด้วย
กอง
เออระวังอย่ายิงก็พอ
แถวเครื่องไง อู้เสียงอะไรเนาะ
อ่า
ฮะ จนไงวะอ๋อนี่
แยก
Charger
อู้ยเฮีย
ชาร์จก็บอกว่า Charger
อ้าอ้าพี่ซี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 
น้ำมันอย่าเพิ่งเติมนะเว้ยไปลูกซองโอ้โห
เออโอเคโอเค
เถมีอยู่
ค่อยค่อยเติมทีเดียวเพราะว่าถ้าเติมทีอันทีอันมันจะมาเยอะ มันจะค่อยไม่ค่อยมาเยอะ
เฮ้ยยิงตัดขาตาย
เอารับ
รับนะ
รับแหน่ โอ้ยเฮีย
ทำไมเขาไปอยู่ตรงนั้นกันสามคนวะ
เขาเขาช่วยป้องกันไง เขาอยู่ไฮกราว
โอเค โอ้เสียงเซ็กซี่ยังวะ
อย่าเพิ่งเติมนะอย่าเพิ่งเติมกองห่างๆไว้เอาไว้แถวๆเนี้ย
อย่าเพิ่งเติม กองไว้ก่อน
อ๋ออ๋อ เพื่อนแล้ว
เอาจากบริเวณนี้เลยก็ได้
อุ้ย
อุ้ยชิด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 
พยายามอย่ายิงโดนพื้นก็พอ
อย่ายิงโดนครับผม
ไอตัวบอทมันจะไม่เติมให้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่เติมให้
โอเค
เราเป็นผู้เล่นมันมันมีมันมีแค่ชุบให้เราอย่างเดียว
ปุ๊บ
เอว
ปุ๊บ พี่ซีพี่
เป็นล้านเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเซนเซแก้ผ้าไอ้เหี้ย
มันก็เล่นระเบิดบริเวณฐานทัพ
ไม่ได้
ถ้าระเบิดโดนถังถังก็ระเบิดแล้วต้องไปเก็บใหม่
เก็บมาอีก
ผมนี่อยากโมโลตอฟมากเลย
แทงมา
เดี๋ยวนะแทง
น้องมาอย่าจะปาระเบิดนะ
มันไล่ใครอะ
แม่งแม่งไปเกตมาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยเพลงฮารุขึ้นมาแล้ว
ลากกูนี่แหละไม่ใช่ลากใครสัตว์ไปแล้วยี่
อ่า
ตื้อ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 อยู่ไหนวะ
ขโมย
นั่นสิ
มาแล้วน้องน้องปลาเลย
เสียงแม่งอยู่บน บนหัวอ๋อเจอแล้ว
เอา โอ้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 
วิ่งแล้วเหี้ย
ปิ้งชิลิงปิ้งชิลิง
มาตายแล้ว
ว้าย
Standing here
อย่าปิ้งชิลิง
อาหีอีกแล้ว
มิสเตอร์กิฟฟินตายซะ
กูฮิวแป๊บเฮ้ยกูไม่มีฮิว
อ๋อ
เดี๋ยว ชิบหายแล้วใคร
อยู่ไหนอะมามามากูมีกูมี
อยู่ตรงกลางกูอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวมึงยิงยิงว้ายพี่ซีตามแมวเลยเนี่ย
ไอเสียอยู่ไหนวะอ๋อ
เนี่ยหลังกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงไปหลังกูหลังกูหลังกู เลือหลังกู
ไหน
โอ้ย
พูดเลเซอร์
น้ำมันมันเยอะจังวะ
สิบหกถังอะ
โอ้ให้ตายเดี๋ยวเติมอะไรนักหนา
ใช้ มันใช้กี่ใช้กี่ถังนะ
เอาสิบหกตอนนี้ใช้อีกสิบห้าเอา
ว้าว อ๋อว่ามันติดไฟเหรอ
ชิบหายแล้ว
เติมแล้วไหมครับ
เดี๋ยว
โอ้โหวิ่งมาแล้ว
อะไรมาวะ โอเค
ชาร์จเจอ
ไอ้ออกไปสิเว้ย
แตก ไปตาย
เอาเอาถังที่กูโยนไปเมื่อกี้ ไปคนละฝั่งกูไปฝั่งฝั่งนี้
ไอ้ Boomer
ไอ้ตัวเตี้ยๆไอ้จอกกีจอกกี
เออ
เอาไอ้เรือ
มาเดี๋ยวว่า Berserk Berserk หมด Berserk หมด อีตามมัน
คืออะไรเวอร์ซึ
หมายมันเบียว
ไม่มันเวท
โอเคโอเคโอเคมันจริง
<laughs>
กูนึกว่ามีจริงไอ้เหี้ย
ไอ้ช่วยด้วย
นี่เหี้ย
ไม่มีสัตว์
อ่ามีจริงเหรออ่า
เบอร์เซอร์โหมดไอ้ ซอมบี้แม่งโลจิกที่แม่ง
เออโดนลากไปเด็ก อ่าเบลอ
ไอ้เติมน้ำมันไอ้ออฟ
ใครวะ
กูเอง
โอเคเติมเลยเติมเลยเติมเลย
ปนาลูกกำลังเติม
เอ่อกูว่าไปเอาไปเอาไปเอามาเพิ่มอีกจ้ะไม่ใช่ไม่พอ
ชัดเจออยู่ไหนวะ เกเกเก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปองเอ๊ะเละ
อู้อู้อู้
อาร์มสตอง
อะไรอะไร
อาร์มสตองหายชิบหาย
อะไรโดดใส่นู่นเอาน้ำมันระเบิดเอา
ชิบหายแล้วเออ
เฮ้ยน้ำมันระเบิดอืม ให้ตายเถอะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันน่ากลัว
เร็วๆ ทันได้
ได้ยิงปอง ปอง
น้องส้ม กูเปลี่ยนปืนดีกว่าไอ้เหี้ยเสียว สกานะ
อยู่ไหนบ้างอ๋ออยู่นู่น
นัวเกิดนู่นแล้ว ขาด
เอมิโย
แทงมา
มาอีกแล้วอ่ะ อ๋อ
เติมไปเลยใช่ไหมไม่ต้องมาตั้งแล้วใช่ไหม
ทำไม ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆนี้วะ
อุ้ย
เสีย เสียรถรถรถ
โอ้โหรถรถ โดนทับเรียบร้อย
ช่วยทีลูกช่วย ฮะฮะเสียงว้าย
เทียรถอร่อยไหม
มันมาอีกแล้ว
น่ารักโคตรเลยมาเป็นตัวเล็กให้กู
อ๋อ
อ่าแต่เอาอ้วกแตกเอา
ไอ้เฮียมิสเตอร์กิฟฟินอ้วกใส่หน้ากู
อ้าวกูเกิดบนรถอีก
มันรถมาไงนี่
โอ้ย
เอ่อแทงมันต่อย
เอ๊ะ
โอ้ยแทงมาอีกแล้วกูแดกกูแดกสนิเกอร์แล้วกูไม่สนแล้วกูไปเอาน้ำมันแล้วโชคดี กูจะเป็นคนเสียสละให้พวกมึงอ้าว
อุ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
รถไหมอ่ะ
แม่งพังรถใหญ่เลยเว้ย
กูจะเสียสละ
นั่นแหละท่านผู้ชม
กูจะเสียสละให้ทุกคน
โอ้โอ้โอ้ ติดอะไรเนี่ยโอ้ติดพิซีด
เป็นซี
สี ซีมันสันซี
สั่นจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเบอร์หน่อยครับเบอร์รองเท้าไอ้สัส
นั่นแหละใครเห็นพยาบาลแถวนี้บ้าง
ไอ้ไอ้ตรงตรงข้างศพศพอะศพศพบิวอะ
ฮะ
พี่ซีดแม่ง
โอ้โห
ขอลายเซ็นกู
เลือดกูหมดแล้ว
โอ้ยพี่ซีเตอร์ กูเซ็นไม่เป็นไอ้สัส
อยู่กูเฝ้าฐานแล้วเพื่อน
อืม มาแล้วไอ้เหี้ยส่งน้ำมันแล้วไปเอา
เติมเติมเติม
ไปเติมตะกูไปเอาอีกอันแล้ว
Hunter Hunter Hunter
ว่ายว่ายว่าย
กูหน้าที่ส่งส่งน้ำมันนี่
อีกสองอันอีกสองอัน
สองอัน อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เร็ว
กำลังมา
อีกหนึ่งวิ่งมาเลย
เอาวิ่งเอาเร็วกูจะตายแล้ว
กำลังมา เอว เอว
เสียงอะไรมันวิ่งไล่วะ
มามามา
ร้อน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 
โอ้นโอ้น
เติมน้ำมันก่อนกันเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
ไปโอเคอ่ะแต่กูเติมให้ก็ได้อะ โอเคเสร็จ
เออไปช่วยกัน
ชิโรโกะ มามานี่มานี่มานี่
ไปไหนวะ
ไม่ได้หิวดีแล้วทีเอาบอก ฮีมาเร็ว
ว้ายว้ายกูโดนดึงกูโดนดึงเอ้ยกูโดนดึง
มามามาเอาเอา
ไปเอาไปช่วยสิก่อน
อย่าเพิ่งมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามา
มาแล้วมาแล้ว
สะพานสะพานสะพาน
สะพานสะพาน
ดิเขตช่วยกูด้วย
พี่เขียด
พี่เขตพี่เขตช่วยผมด้วยครับพี่เขต มาเร็วเฮียขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถโอ้ยหลังกู
ไอ้เหี้ยแล้วอะดรีนาลีนกูแม่งเป็นโทรศัพท์หน้าพี่ซีดไอ้เหี้ย
นี่เหี้ยอะไรวะสตาร์พีซี
ไปแล้วเฮียแว้น้ละ
เย ดิบดิบดิบ
อ้าวจู่ๆซอมบี้ก็นอน
มันเป็นมันเป็นโทรศัพท์หน้าจอพี่ซีดโอ้โหเสียง
เยสฮารุโกะแม่งยืนอย่างเท่เลย
เย่จบแล้ว
ไอ้เฮียฮารุโกะถือ เอ เค
อ่ะนะ
ไม่อยากกูลืมลืมแค่พวกมึงดูไอ้เหี้ยโทรศัพท์หน้าพี่ซีดเนี่ยมันเป็นอะดรีนาลีนอะ
ไอ้
มันเป็นมันเปิดเป็นแบบสไลด์หน้าจอโทรศัพท์เป็นหน้าพี่ซีด
ไอ้